สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนแล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ พบกันอีกครั้งในช่อง Kru Oh Sunshine Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่สี่แล้วนะ คลิปนี้เรายังคงเรียนกันในเรื่องของการผสมคำหรือการ blending คำในกลุ่มที่หนึ่งกันนะคะ ไม่ทราบว่าจำกันได้ไหมเอ่ยว่าคำกลุ่มที่หนึ่งมีตัวอะไรบ้าง กลุ่มที่หนึ่งนะคะ ไปดูกันเลยค่ะอ่าจำได้ไหมคะ มีตัวอะไรบ้าง กลุ่มที่หนึ่งมีตัว A ตัว I ตัว N ตัว P ตัว T และตัว S เราจะนำทั้งหกตัวนี้นะคะ มาผสมรวมกันเป็นคำหนึ่งคำนะคะ มาดูซิว่าจำกันได้ไหมคะว่าสองคลิปที่ผ่านมาเนี่ยคุณครูสอนคำอะไรไปบ้างแล้วนะคะอ่าออกเสียง at นะคะคำที่ออกเสียง at ไป n at net อ่า p at pat s at sat t at tat หรือจะผสม at at ก่อนนะคะ แล้วก็เอาพยัญชนะข้างหน้าไปใส่ n at net p at pat s at sat t at tat เสียงท้ายนะคะ อย่าลืมนะคะ เสียงท้าย ต่อไป เสียง app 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 s app sap n app nap t app tap จำได้ไหมคะ และ p app pap หรือเหมือนเดิมค่ะ ถ้าจะเอาตัวสระกับตัวสะกดมาผสมกันก่อนก็ได้นะคะ app app s app sap n app nap t app tap p app pap ก็ได้นะคะ แล้วแต่ใครถนัดแบบไหนนะคะอ่ะวันนี้นะคะคุณครูจะสอนเสียงอะไร ไปดูเลยค่ะ ตัวอะไรคะ ตัว A ออกเสียงแอะเหมือนเดิมค่ะแอะแล้วตัวสะกดจะเป็นตัวอะไรนะอ๋อตัวอะไรคะ ตัว S S ออกเสียง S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  อ่ะเราไปใส่พยัญชนะต้นกันค่ะ T A อ่านว่าอะไรคะ T S tass เสียงท้ายตรงนี้เราออกง่ายนะคะ ออกเสียง s ไปเลย ต่อไปค่ะ P A S P A S pass ต่อไปค่ะ อืม หรือออกเสียง n ไปเลยก็ได้นะคะ n n a s n a s nest ต่อไปค่ะ s หรือออกเสียง s ก็ได้นะคะ จะได้ชัดๆ s a s ออกเสียง s a s หรือจะเป็น s a s sass วันนี้นะคะ คุณครูพาออกเสียง s s นะคะ s s ถ้าเราจะผสม สระกับตัวสะกดก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยเอาพยัญชนะต้นมาใส่เหมือนที่เคยพาทำนะคะ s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 ass n s nas p s pass t s sass อ่าอย่าลืมนะคะ อย่าลืม ฝึกออกเสียงกันทุกวันนะคะ ฝึกทุกวันเลยค่ะ วันละ ห้า นาที สิบ นาที เหมือนที่คุณครูเคยบอกนะคะ รับรองค่ะ เก่งแน่นอน และที่สำคัญกลุ่มที่หนึ่ง หก ตัวนี้นะคะจำให้แม่นๆเลยค่ะอ่าส่วนคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวรอติดตามชมว่าคุณครูจะพาผสมเสียงสระอะไรใน หก ตัวนี้นะคะ จะมีสระอะไร คลิปนี้คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Kru Oh ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณครูทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ